อืม โอ้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังเดินเล่นครับ <sighs> อากาศเย็นมากแต่ว่าใส่แขนสั้น <laughs> ใส่แขนสั้นแต่อากาศเย็นมากตอนนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มหนาวแล้วครับ แต่เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน อืม อากาศดีมากเลยที่นี่อะอยากให้ทุกคนมาด้วย อุ๊ยข้างหน้ามืดแล้ว ตรงนี้ดีกว่าโอ๊ยเดินไปเรื่อยๆก็ได้ <laughs> มืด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  ก็ อืม วันนี้ครับ จะมาเล่าว่า วันนี้ ทางช่อง U-Next ของที่ญี่ปุ่นนะครับได้ เชิญให้พวกเราชาว Cutie Pie ไปสัมภาษณ์ด้วยครับทุกคน ใช่ตอนนี้ก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วเพิ่งเสร็จประมาณเพิ่งเสร็จ สักพักหนึ่งครับประมาณสอง สามชั่วโมงแล้ว แล้วก็มาเดินเล่นต่อเลย ก็วันนี้ทางช่อง U-Next บอกด้วยครับว่า ซีรีส์ Cutie Pie เนี่ย คนดู จำนวน เอ่อเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ของประเทศไทยที่ตอนนี้คนดูเยอะที่สุดเลยครับของช่องช่อง U-Next ก็ดีใจมากๆเลยแล้ววันนี้ก็ได้ไปสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์ที่ต่างประเทศ ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดินไปเรื่อยๆอ่ะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ ดูสิ คิดถึง <laughs> ทุกคนคิดถึงกันไหม อยู่ที่นี่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ ไม่อยู่ไทยไปประมาณ กี่วันนะ วันนี้วันที่ยี่สิบ สี่หรือยี่สิบห้า <laughs> สักวันหนึ่งครับก็อยู่ไม่อยู่ไทยมาครึ่งเดือนแล้วไม่รู้ทุกคนจะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า แต่คิดถึงทุกคนเลยนะครับ แต่ยังอยากอยู่เที่ยวต่ออยู่เลยอ่ะ อีกไม่กี่วันก็กลับแล้วครับ กลับไปหาทุกคนดีกว่า อืม
เฮียช้อปปิ้งไม่หยุด
อืม
เฮียไปช้อปปิ้งอีกแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เฮียเดินไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ไปช้อปปิ้งครับไปเข้าร้านไหนแล้วก็ไม่รู้ผมก็เดินมาเรื่อยๆ ให้ดูบ้านเมือง เนี่ยที่นี่เขาสวยอ่ะ สะอาดด้วยครับดีมากๆเลย มาอยู่ต่างประเทศก็ทั้งที่เกาหลีทั้งญี่ปุ่นเลยครับ แฮปปี้ดีทั้งสองประเทศเลย ที่เกาหลีก็โอ้ยเราก็กินเยอะเหมือนกัน ยังจะยืนตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่เกาหลีก็ ก็กินเยอะ อยู่ญี่ปุ่นก็กินเยอะเหมือนกันครับ แต่เฮียชอบบอกว่าแบบเฮียกินเยอะกว่าทริปนี้แต่อยากจะบอกครับว่า เฮียกินมื้อถี่กว่าแต่ผมอ่ะกิน กินมื้อนึงอ่ะกินเยอะแต่ไม่ได้กินมื้อเยอะเท่าเฮีย กินเท่ากันครับมาทริปนี้เฮียกินเยอะมากทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ไลฟ์เหรอ
อ้าวมาแล้ว <laughs> มาตอนนี้ไม่เห็น อ่ะพอดีเลย
สวัสดีครับทุกคน ใกล้ไป ขอไปดูของก่อนครับเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวมา
ไปช้อปปิ้งเลย ไปแล้ว เป็นหวัดหรอ เปล่าครับแค่อาจจะอากาศเย็นนิดหน่อยก็เลย จะฟึดฟัดนิดนึงแต่สบายดีครับวันนี้แข็งแรงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ชอบขนมของที่ญี่ปุ่นมากเลยครับแบบ ขนมในเซเว่นน่ะ อร่อยทุกอย่างเลยวันแรก ที่มาก็คือซื้อแบบโกยมาเลย <laughs> ชอบมากกินขนมทุกวัน อ้วนแล้ว กลับไปเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายซีรีส์ต่อตอนนี้ก็ต้องพยายามเริ่มลดแล้วแหละครับ ช็อปเก่งที่สุดใช่ผมก็ซื้อเสื้อผ้าไปหลายชุดแล้วครับ กระเป๋าจะเต็มแล้วด้วยต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มมา ต้อง <laughs> ตอนอยู่เกาหลีต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มมาใบนึงแน่เพราะว่าไม่งั้นจะบินมาเก็บของไม่พอครับ ที่นู่นหวานไหมคะหวานมากครับขนม ขนมหวานมาก อร่อยมากด้วย <laughs> อืม สนุกไหมสนุกครับ รักษาสุขภาพด้วยนะ ทุกคนด้วยครับ ผมแข็งแกร่งมากบอกเลยในขณะที่อากาศเปลี่ยนทุกคนก็อาจจะมีไม่สบายบ้างนิดหน่อยแต่ผมสบายดี ไม่เป็นอะไรเลยครับไม่มีอะไรสะทกสะท้านได้เลย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมหรือว่าอาจจะเพราะตอนนั้นที่เฮียป่วยหรือเปล่าครับแล้วแบบ เฮียป่วยแล้ว แล้วแล้วผมอยู่ใกล้ชิดเฮียใช่ไหมแล้วก็อาจจะได้ภูมิมาแล้วอาจจะภูมิแข็งแกร่งต้านทานตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับมานี่ก็เลยไม่เป็นอะไรเลย ไม่ป่วยเลย สดใสร่าเริงทุกวันครับ วันก่อนไป Universal มาสนุกมากยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังเลย ไปเล่นไปเล่นมาหลายอย่างมากเลยครับเล่นในที่แบบ เป็นรถไฟ รถไฟเหาะแล้วแบบเป็นไดโนเสาร์ครับ แล้วมันจะแบบมันจะให้เราทิ่มหน้าลงอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะบินไปเลย อันนั้นสนุกครับแต่มีรถไฟเหาะอีกอันหนึ่งน่ากลัวกว่า ไม่น่ากลัวขนาดนั้นครับแต่ว่าจะเสียวท้องกว่าอันนั้นน่ะชอบอันนั้นมากแต่ว่าได้เล่นแค่รอบเดียวครับแล้วก็ไป แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้แบบ ชอบมากเหมือนได้อยู่ในฮอกวอตส์จริงๆเลยครับแล้วเขา รายละเอียดทุกอย่างเขาเก็บเป๊ะมากๆเลยอะ แล้วอากาศก็เย็นเหมือนแบบ ถ้ามาตอนช่วงหิมะตกนะน่าจะดีมากๆเลย อยากมาอีก แล้วเฮียยังป่วยอยู่ไหมหนู เฮียดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ เฮียก็ไม่ได้ป่วย ไม่ค่อยได้ตอนนี้เฮียไม่ได้ป่วยครับน่าจะหายแหละ แต่เมื่อวานน่ะเฮียใส่รองเท้าแล้ว เจ็บเท้าครับ ใส่รองเท้าแล้วรองเท้าแข็งเฮ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมาหนีอยู่ อ๋อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮียช้อปปิ้ง เฮียช้อปปิ้งอยู่ครับ เขาเดินแล้วหนูก็เดินต่อ เมื่อกี้เห็นว่าแววๆว่าตอนนี้น้องรักแท้เท่าไหร่แล้วนะครับ สิบเก้าหรือยี่สิบอ่ะ ล่าสุดที่ผมเห็นน่ะสิบเก้าครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงยี่สิบหรือยัง
อันยัง
พี่อ๋อตอนนี้เนาะ
อย่ากล้องหลังนะอะไรนะ
ตอนนี้รักแท้สิบเก้าหรือยี่สิบครับ
เดี๋ยวขอเช็คให้เลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเวฟ
คือตอนที่พี่ดูตอนเย็นมันสิบเก้าล้านเจ็ดแสนแล้ว
โอ้ยเมื่อวานเพิ่ง เมื่อวานที่เห็นยังสิบ่เก้าสิบอ๋อ
สิบเก้าอยู สิบเก้าล้านแปดแสนใช้อะไร
อ๋อใกล้แล้วใกล้จะยี่สิบแล้วกล้องหลังดีกว่า กล้องหลังนะพี่ออฟ
ไม่เอาห้าม
กล้องนี้ก็ได้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ <laughs> ไปเอาไปเลยเหรอ เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าใกล้ยี่สิบแล้วครับแต่ว่ายังไม่ยี่สิบ สิบเก้าจุดแปดครับ ดีใจมากเลย เป็นเพลงแรกที่ ที่คนที่คนฟังเยอะขนาดนี้ครับ ชอบมากอยากส่งน้องรักแท้ไปให้ไกลๆเลยครับ ผมก็เปิดฟัง เปิดฟังบ่อยเหมือนกันครับแต่ว่า วันนี้ทำงานก็เลย ไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดฟังเลยก็เลยยังไม่เห็นครับว่า มีคนดูมีคนฟังเท่าไหร่แล้ว ปั่นทุกวันขอบคุณครับ ดีใจที่ทุกคนฟัง บ่อยๆนะครับอยากให้ฟังทุกวันเลย ฟังทุกวันเลยในบ้านฟังทุกคนเลย ขอบคุณครับเปิดฟังได้ทั้งวันเลยนะเบื่อแล้วก็ยังเปิดได้อยู่ครับเปิดให้แมวฟังก็ได้ อืม เปิดให้แมวให้หมาฟังก็ได้ครับ อืม ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนครับเรื่องเรียนก็ ตอนนี้เกษตรอยู่ อยู่ช่วงสอบแล้วครับสอบ final อืม ใช่แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นอยู่ต่างประเทศครับก็เลยยังสอบไม่ได้ก็เลยคุยกับอาจารย์แล้วครับเรียบร้อยว่ากลับไปเดี๋ยวขอสอบย้อนหลังอาจารย์ก็โอเคเลยไม่มีปัญหาครับกลับไปก็สอบ final ให้เรียบร้อย ประมาณห้าตัวครับ อืม ห้าหรือหก ประมาณนั้นแหละครับ ใช่แล้วก็พอสอบก็จะจบแล้ว น่าจะจบเลยครับน่าจะเก็บครบหน่วยกิตทุกตัวแล้ว เปิดจนแมวที่บ้านร้องได้แล้ว <laughs> อยากฟังแมวร้องรักแท้จังเลยครับ เก่งมากโหทำได้อยู่แล้วคนเก่ง ขอบคุณครับ มีใครมาบ้างไหมนะขอโทษนะครับไม่ค่อยได้อ่านเม้นต์เลยอ่ะเมาส์เพลินแล้ว <laughs> เมาส์เพลินแล้วไม่ได้อ่านเม้นต์เลยอ่ะ <laughs> เลื่อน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 ไปเรื่อยๆเลย ขอบคุณนะครับ โอ้ยมีคนมาแล้วเมื่อกี้วันนี้เห็นพี่ปาร์คมาด้วยสวัสดีครับพี่ปาร์คกลับไทยได้แล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วครับมีคนมาแล้ว ชอบเสร็จยังครับ
เวลาไม่พอครับผมเดี๋ยวมาวันอื่น
อ๋อจะไปอ๋อไปกินต้องไปกินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่ หนูทำไมกล้องมันไม่ชัดอ่ะ
ถึงเวลานัดแล้วอ่ะ
นี่ไงชัดแล้ว
เหมือนเมื่อกี้เลย
เซ็ตกล้อง อ๋อใส่หนูว่าอากาศมันเย็น
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้ผ่านฉลุยคืออะไรอะไรคือผ่านฉลุย
อ๋อสอบเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสอบ
พูดถึงเรื่องสอบ
final ใช่
บอกแล้วให้มาติวกับเฮียหน่อยเฮียติวให้
ภาษาจีนนะ อ้าวเงียบเลย
บอกไอ้นี่
<laughs> จบเลยครับคำเดียวรู้เรื่อง
จบเลยตอนนี้เรา
ไม่เที่ย
วิ พี่ต้องนานเหรอ
ไม่รู้
ระหว่างนี้ รอทุกคนอยู่ครับผมตอนนี้ก็ หนาววันนี้เป็นวันที่ อากาศเย็นเปรียบเทียบกับวันแรกเลย
อืม
แล้วก็เหนื่อยมากกับการถ่ายรูปพี่ออฟ พี่ออฟถ่ายทุกเดินถ่ายเดินถ่ายเดินหยุดเดินถ่ายอยู่นั่น
<laughs> ใช่เมื่อกี้เฮียถ่ายรูป
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะว่าพี่ออฟจะเอาไปใช้กี่รูปถ้าพี่ออฟเอาไปใช้ไม่หมดอ่ะโกรธอ่ะ
เฮียถ่ายรูป
หนูรู้จักคำว่าโขดไหม โขดมาก
โกรธเหรอครับ
ใช่คนเหนือ
โกรธ
ถ้าโขดแล้วบ่ะอะไรเงี้ย
โกรธแปลว่าโกรธเหรอ
โขดโขดแล้วนะ
โกรธแล้วนะทำหน้าโกรธหน่อย
สบายดีไหมทุกคน วันนี้ วันนี้ทำอะไรวะก็ ติดถ่าย ตอนทำงาน
อ่าไปแล้วครับ
ทุกคนเราอยู่สองคนพี่
ไปแล้ว
<laughs>
ใช่วันนี้เฮีย
ไปแล้วครับผม
วันนี้ <laughs> ตอนที่อยู่ที่สัมภาษณ์ครับเฮียกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์เลยแต่ว่าโดนเรียกหยิบขึ้นมาปุ๊บเปิดไลฟ์ปุ๊บ
เออ
ก็โดนเรียกเลย
ตลกมากกดปุ๊บมาปั๊บ
แล้วหนูก็อยู่ข้างๆดูว่าขำ
ปุ๊บปั๊บปั๊บ ไวมาก
<laughs> ตลก
เฮ้ยรู้สึกตาเป็นน้ำ หนาว
นะ
แล้วทุกคนหายไปไหนตอนนี้ ตอนนี้สวยมากทุกคน เมื่อกี้เข้าไปดูช็อป
ไหนอ่ะ โอ้ยเมื่อยอ่ะเฮียเฮียถือ
เข้าไปดูช็อป นะ ให้ถือให้หน่อยเมื่อย
เมื่อย เฮียถือเลย
ก็ หนูไลฟ์มานานแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้
เมื่อย
เมื่อกี้เข้าไปดูช็อปช็อปมันใหญ่อยู่นะหนูที่เนี้ย
ผมไม่ได้เข้าเลย เพราะว่ากระเป๋าหนูเต็มแล้วช็อปไม่ได้แล้วครับ
ลืมไปพอ พอเข้าไปแล้วก็นึกว่า มันมีเวลาลืมไปไม่มีเวลานี่หว่าแต่เข้าไปดูของก่อนเราไว้มาวัน
แล้ว
มาอีกวัน
นัดร้านไปแล้วอ่ะ
นัดร้านไหน
ไปเอาร้านข้าวไงไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่เราจองไม่ไม่น่าทันนะตอนนี้ ทุกคนอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ
โอ้ยลง
อู้ลม
อ้าวถึงรถแล้วนี่
ใช่เราเดินผ่านรถมาตั้งแต่แรกแล้ว
ทุกคนถึงรถหมดแล้วหรือว่าเราจะไลฟ์บนรถด้วย
แล้วมรถน่าจะมืด
อืมน่าจะมืด
สวัสดีค่ะพี่ซินพี่หนูนิวทำไมไม่ถือกระเป๋าเธอ
สวัสดีครับ
ไม่ถือกระเป๋า English please Hi hello หนูนิวน่ารักจัง
อืม อ่ะบ
หนูนิวเป็นแมว ที่ชอบนวด
นวด
แล้วเฮียก็ชอบโดนนวด
นวด
ระหว่าง หรือว่าทุกคนอยู่บนรถ อ่ายังไม่มานะฮะระหว่างนี้ยังไม่มาแล้วก็
อ๋อยังไม่มาใช่ไหม โอเคงั้นเราได้อยู่
เราก็ขอไปซื้อสาย Apple ก่อน เฮียขอไปซื้อสายชาร์จแบตก่อน
อ๋อ
อ่ะหนูถือต่อ คิดถึงนะคู่เยยนะฮูเออ ทุกคนหนูทำร้ายเฮียอ่ะ
ว่าไง
ไม่ไม่ปกติหนูนวดว่าคนนี้
อ่ะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่านวดนี่เขาเรียกว่าบีบ จริงๆมานี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับเดี๋ยวนะเฮียซื้ออะไรบ้างนะไม่ได้ซื้อสิ
ไม่รู้แต่หนู
ไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาครบวันมาก
หนูซื้อ หนูซื้อชุดมาหลายชุดแล้วครับแล้วกระเป๋าก็เต็มแล้ว จนต้องแบบซื้อกระเป๋าเพิ่ม
ใช่
แล้วคนแปลก
หนูกระเป๋าก็เต็มแล้วแต่เฮียเอากระเป๋ามาเยอะ <laughs> เฮียเลยไม่เต็มเพราะมาเยอะกว่าหนูไปเริ่มเลยจนกระเป๋าจนกระเป๋า
อืม
พังทุกคน
ทะลุ
ก็ไอไอไอตัวตะปูที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะมันเหมือนกันแล้วมันบวมใช่ไหมแล้วมันก็ทะลุกระเป๋าออกมา
ทะลุออกมาเลย อืมทะลุออกมาเลย
เห็นเขาว่าไปเคลมได้นะครับ
ชุด อุ้ย เอาลงทำไมเนี่ย
แกล้งเล่นแกล้งเล่นถ่ายรูปอยู่หรอพี่อ๊อฟเนี่ยอ๋อถ่ายพี่อ๊อฟ
อ๋ออ๋อถ่าย
เพิ่งบ่นพี่อ๊อฟไปว่าพี่อ๊อฟถ่ายรูปไปทุกจุดบอกว่าก็ว่าถ่ายให้กู
เฮียถ่ายเลยจะให้ทุกคนดูตอนเฮียถ่ายรูป
เออพี่ถ่ายตรงไหน
ตรงไหนดี
ครับ
ตรงนี้จริงเหรอ
ขึ้นขึ้นมาไหม
อ๋อตรงนี้ก็ได้เออนี่คลาสสิกเลย
นี่ตอนเฮียถ่ายรูปนะ
อย่าถ่ายเบื้องหลังนะถ่ายเบื้องหลังนะไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนแกล้งนะกูโดนแกล้งเออพี่
เอาไม่เอาเหรอ
ดีแล้วที่โดน
โดนแกล้ง
โดนแน่พี่
แกล้ง
ไม่เอาไม่เอา
ออฟ
ไม่มีใคร
พี่ออฟถ่ายเลยไม่มีใครแกล้งหรอก
เขาเรียกว่าอะไรไม่มีใครร้อย moment เท่าหนู ร้อยมีม
อยู่นะตรงนั้น
อันนี้ให้ทุกคนดูตอนเฮีย
อ๋ออ่ะให้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ได้
ครับ นี่นะครับตากล้อง สุดเท่นะครับหามุมอยู่แชะ แชะ แชะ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 
สวยไหมพี่ตรงเนี้ย
สวย
ตัวหนึ่งนะโว้ว
เอาไว้ละ ต้องมีกระเป๋าหรือต้อง
ผมจะวิ่งป่วนแล้ว
อ่าหนูไหนก็วางแล้วขอถือกระเป๋าพี่อ๊อฟหน่อย
เอา เอา กระเป๋า
ประธานขายให้เลขา
หนึ่งสอง
แชะ โชะ ฮะ
อุ้ยลั่น
อยากเปิดแฟลชไหม
ว้าว ไม่ ถ้าเข้าใกล้หน่อยค่อยเปิดผมว่า
โอ้
อันนี้เปิดตรงนี้นะเปิด
นี่เปิดยัง
ยังไม่เปิดถ้าเปิดเปิดตรงนี้เปิดก่อน
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมพี่
นี่ดูในแบบของเราสิครับ
เฮ้ยพี่ต้อง
อาจารย์
ตรงไหนนะ
ไม่แกล้งเลยครับ
อย่าแกล้ง
ไม่แกล้งก็ได้ ไปดีกว่า ชวี แกล้ง ให้ดูเฮียครับกล้องหลังดีกว่า
เอาครับมุมอะไร
อุ้ย
โอ้โห
เชะ
ตลกอ่ะพี่ออฟกอดเสาอ่ะหนึ่งสอง
โอ้ ฮะ
หนึ่งสอง
ว้าว
หนึ่ง สอง
ว้าว ดู ลมพัดแล้วหนาวเลย ไม่ได้อ่านเม้นต์อีกแล้วอ่ะวิ่งเล่นไปเรื่อยเลยครับ ปิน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  คิดถึงหนูกลับวันไหนคะ อยู่อีกไม่กี่วันก็กลับแล้วครับแป๊บเดียว อากาศเป็นไงบ้างคะตอนนี้อากาศดีมากเลยครับแต่วันนี้เป็นวันที่หนาวครับวันวันก่อนๆไม่หนาวเท่านี้ครับแต่วันนี้หนาว เมื่อกี้เห็นพี่เจนนิสมาด้วยครับไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ไหมสวัสดีครับพี่เจนนิส เป็นหวัดปะคะ อ๋อแค่ฟึดฟัดนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็หายครับแข็งแกร่ง นิดหน่อยครับ ใครไม่เอาเชิงปิ้งอ่ะ ไม่เอาใครไม่เอากันมากครับ ที่นู่นฝนตกไหมครับอืมเมื่อเช้า เมื่อเช้าฟ้าแอบครึ้มๆครับ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกแต่เหมือนจะไม่ตกนะครับหรือว่าอยู่ในตึกจนไม่รู้ว่าข้างนอกฝนตกจนหยุดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้กี่องศาคะเปิดดูไม่ได้อะถ้าเปิดดูจะไลฟ์จะดับสิครับ ไม่รู้อ่ะ คนอื่นไปไหนลูกคนอื่นคนอื่นเดินช้อปปิ้งอยู่ครับแต่ก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับ ตอนนี้หนูมาไลฟ์อยู่ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ครับ ดูแลแน่นอนอยู่เลยแล้ว เฮียทำอะไรอ่ะ
กำลังจะไลฟ์ด้วยจะลืมไปว่าหนูไลฟ์อยู่
อ้าว ก็ไลฟ์อีกไม่ได้หรอ
คน เฮียเพิ่งรู้ว่าเฮียเกิดมา รู้เลยเหรอพูดเลย
รู้เลยมันจะพูดอะไรอ่ะไม่
หลบเลยอ่ะ แน่ตอนนี้ทุกคนมาแล้วครับผม
ฮะมาแล้ว
ทุกคนเริ่มมาแล้ว
หมดเมตร
ชินเจ้า
เฮียบอกว่าเฮียจะบอกว่าเฮียหล่อไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ไม่ได้พูดอย่างไรไม่เคยที่จะพูดคำนั้นเลยโอ้ยมีแสงไฟอยู่ข้างหลังด้วย
หนู หนูรู้ว่าเฮียจะพูดออกมาหนูก็เลยหลบเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเห็นหน้าหล่อๆของเฮียหน่อยครับ
อืม
หึ
หืม
ถอดไหมให้ทุกคนเห็นหน้าหล่อๆของเฮียหน่อย
ไม่ถอดก็รอ ถ้าเฮียถอดแมสปุ๊บหนูเป็นลมปั๊บเลยทุกคนเชื่อไหมหนูดูนะ เป็นไงล่ะนี่ขึ้นมาก่อน
อ้าวเป็นลมไง
เป็นไง เข่ากรึบอยู่นะถ้าเฮียลงไวฮะ
โอ้ยเหนื่อยเลย
ทุกคนสบายดีไหมครับเมื่อยให้เฮียถือชัวร์ ทุกคนสบายดีไหมครับ
ครับ
ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะกลับแล้วไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ผมว่าจะต้องไปแล้วครับ
ขึ้นเครื่องแล้วครับ
อ๋อเฮียปิดไลฟ์ให้ด้วยครับ
ไม่ไม่หนูว่าคือ
ไม่เฮียปิดให้หน่อย
เอาเฮียปิดครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย see you
เราเอ้ย
เอส